โอ้แต่ค่อนข้างจะดุพี่น้องนี่ตอมเต็มหัวเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ฝนมันตก นี่เขามาใส่อีโมงไว้นี่เซ็ตเลยพี่น้องนี่ จะต่อโดนตอดมึงได้แน่เพื่อนดีดี นี่ครับพี่น้อง โหหางนางฟ้าครับพี่น้องเอ้ย เสียดายแตกไปหน่อยนึงพี่น้อง โอ้ยอืม อืม เจ้าครับ เก็บหาต่อครับ สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมกับพบกับช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นเช่นเคยนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องพาพี่น้องมาตามล่าโอสถจากธรรมชาติครับพี่น้องไปเบิ่งว่ามื้อนี้จะเจอหางมิมบ่พี่น้อง ก็เป็นปลาหมายที่เคยมาหรอพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นเบิ่งปลาดอนกันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งจะมาหรือบ่มาครับผมไปเบิ่งไปลุ้นกันครับผมไปครับ ครับผมพี่น้องหลังจากที่หนุ่มจักรพลัดถิ่นจอดมอไซค์ไว้ใต้ต้นบักคอเนาะพี่น้องเนาะย่างเข้าป่าตรงมาพี่น้องเจอเลยครับพี่น้องพุ่มแรกเลยพุ่มเยอะเคยได้อยู่พี่น้อง ก็เรียกว่าเบิ่งที่พุ่มเก่าๆนะฮะ อ่าหางแหนวปลายนิ้วเนี่ยพี่น้องหางยังใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ฮะเดี๋ยวไปรุ่นหัวน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าจะ เป็นจังไดครับน่าจะมีอยู่เด้พี่น้องแต่ทรงจะแก่ๆบ่พี่น้องหรือจังได ไปครับผม ขึ้นไปตัดน้ำกันครับ พี่น้องโอ้หางงามอยู่พี่น้องเอ้ยหัวน้ำก็โอเคอยู่พี่น้อง จอนแสงบนนอกทีหนึ่ง นะครับ อู้ขึ้นยากพี่น้องมันเป็น พุ่มน้ำพี่น้องนี่ก็จะขึ้นมาได้ครับ โอ้เจาะขึ้นมาเฮ้ยพยาตัดครับผมน้องโอ้หัวน้ำแตกหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย เกี่ยวกิ่งไป โอ้นะฮะหางยามเลยพี่น้องเอ้ย มันใหญ่อยู่ โอ้แต่ค่อนข้างจะดุพี่น้อง <laughs> นี่ตอมเต็มหัวเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ฝนมันตก นี่คำว่าใส่อีโมงไว้นี่เซ็ตเลยพี่น้องนี่ จักต่อโดนต่อมึงใดแน่เพื่อนดีดีรู้สึกอยู่พี่น้อง อ่ะมันมันครับผม เจียวครับถึงดุแต่ก็ต้องเอาครับ หาต่อครับผม ครับพี่น้องนมจากละปะทินก็จะใส่ถุงสะอาดไว้นะพี่น้องนะ <laughs> เพื่อป้องกันน้ำผึ้งหยดใส่ถุงสะอาดไว้นะครับ เดี๋ยวไปหาต่อพี่น้องหัวหน้างามๆเลยครับเจียวครับ อีกครั้งเลยพี่น้องเนี่ยครับ อยู่ในกอไผ่เนี่ยพี่น้อง หางเบิ่มเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปตัดเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งว่าหัวหน้ามันจะเป็นไงพี่น้อง โอ้โหสุดยอดครับเดี๋ยวนี้ฮะยุบว่างนะครับ ไปครับผม นี่ครับพี่น้อง หัวหน้ายังงามเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะครับ โอ้ยสวยๆเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะขออนุญาตตัดนะครับพี่น้องเอ้ย หัวหน้าปูดเลย ปั๊บก็จะเจาะเข้ามาได้ครับผมไปครับ เราพี่น้อง โอ้หางอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ ย้อนแสงบ่พี่น้อง อ่ะ นี่ครับพี่น้อง โหหางนางฟ้าครับพี่น้องเอ้ย เสียดายแตกไปหน่อยนึงพี่น้อง โอ้ยอืม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ปาดงามเลยขนาดนี้ อืมสุดยอดครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวนี่จะใส่ปนิปะเด้อพี่น้องเด้อไอ้ใช้มันเนี่ยที่มันห้อยแตกๆเนี่ย เจียวครับไปครับหาต่อครับ เจอมิมล้างครับ แล้วอยู่ใกล้ๆกันก็จะเป็นมิมหอยโข่งครับพี่น้องนะครับครั้งเล็กๆครับเห็นไหมครับ เจียวครับ รังเล็กๆแต่หัวน้ำงามๆครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องขออนุญาตตัดครับ รังเล็กๆตะปูตะปีอะไรครับพี่น้อง งามๆครับผมนะครับโอ้สุดยอด ครับพี่น้องหลังจากเอามิมหอยโข่ง เจอหังมิมห้างหังใหญ่ๆพี่น้องโอ้สุดยอดเลยนะเบิ้งครับนะครับ โอ้ หังยังใหญ่เลยพี่น้องเสียดายล่างแล้วไปครับผมไปหาต่อครับ สุดยอด เราพี่น้องนะครับ หลังยังไงเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ในกอไผ่ โอ้ เข้าไปในข้างในเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เดี๋ยวขออนุญาตเจาะกันนะพี่น้องเนาะโอ้เดี๋ยวครับไปครับผม มาแล้วพี่น้องโอ้ น้ำปิดตาเลยพี่น้องแต่ว่ามันเป็นหางแกพี่น้องเอ้ย มันเป็นพิมพ์แกละแต่หัวน้ำโอ้โหสิน้อง โอ้โหใหญ่ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเป็นกิ่งไม้ไผ่แห้งพร้อมพี่น้องต้องใส่เลื่อยเข้าไปตัดพี่น้อง ตัดก็ตรงคอพอดีพี่น้องอู้แข็งเป๊กเลยกว่าจะตัดได้โอ้โหใส่เวลาเกือบชั่วโมงพี่น้องหังนี่อยู่กลางกอไผ่เลยเอายากครับ หังก็บ่ได้เอามาแต่มันมันมันล้างเรากินยังบ่ได้เอาแต่หัวน้ำพี่น้อง อือหือเจียวครับผม โอ้โหใหญ่มาก ไปครับผมหาต่อครับ นี่ครับพี่น้องนี่แหละ แต่หังมาเมื่อกี้พี่น้องจะกำลังอยู่แต่หึงครับจนแก่แล้วพี่น้องฮะ กอไผ่นี่ปีที่แล้วก็เคยมาหาก็ได้อยู่พี่น้องก็เลยมาหาตามกอไผ่ที่เคยได้แล้วพี่น้อง ไปเดินย่างหาไปเว้นรอบๆมันจะได้บ่มีกอไผ่กอนึงพุ่นพี่น้องนี่ ที่เคยได้ปีที่แล้วกันเดี๋ยวลองขับเบิ่งกันว่าไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาอยู่ยังครับผม ครับพี่น้องเดินมาก็เจออีกครั้งแล้วพี่น้องอยู่ในเกาะสัมไพนี่พี่น้อง นะฮะ ปลายนิ้วประมาณนี้พี่ ครับผม หางกับหางกลางๆพี่น้อง ไปครับผมจะตัดลงมาให้เบิ่งครับผม ต้นหัวน้ำครับ มาแล้วพี่น้องเป็นเมียมอยู่ไหมพี่น้องแต่หัวน้ำเต็มเลยพี่น้องเลย สุดยอดเลย ฮะ หวานหวานเจี๊ยบเลย สุดยอดครับ <laughs> วิบากน้อยนึงพี่น้องเลย นัวจะเอาไงโอ้เอายากอยู่ อืม เจียวครับ เก็บหาต่อครับ ครับพี่น้องเอาหังเมื่อกี้พี่น้องก็เลยย่างมาเบิ่งไอ้กอไผ่ที่เคย ที่ได้ปีที่แล้วนั่นเนี่ยเขาเจาะนี่พี่น้อง มีเพียงหังหนึ่งพี่น้องนี่ฮะมันอยู่อยู่ริมสระเลยพี่น้องเลย <laughs> นี่ห้อยปีที่แล้วน้ำจากลาพระทินเจาะอยู่ไหนพี่น้อง นะครับ บ่นะฮะแล้วมันเข้าไปอยู่ลึกมันฮะจึงซอกเนี่ยฮะ หังเบิ่มเลยพี่น้องเลย โอ้ ต้องใส่ความพยายามเข้าเจาะเข้าไปเลยพี่น้อง เลิกเลยอ่ะ โอ้แต่ว่ามื้อนี้คงไม่ได้เอาแล้วพี่น้องนี่เพราะว่าเมื่อกี้ทางบ้านเขาโทรมาให้ ไปจ่ายตลาดพี่น้อง มันจะสี่โมงกว่าแล้ว <laughs> เดี๋ยววันหลังค่อยมาเอาเนาะพี่น้องเนาะอู้หังเบิ่มเลยพี่น้องเลย นะครับ ไปครับผม นี่ครับพี่น้องผลงานมื้อนี้หาลังพี่น้อง ครับ หัวน้ำเจียมๆเลยพี่น้องนะครับมีกอไผ่ ไผ่น้ำไอ้นี่ ต้นน้ำ นี่กอไผ่กอไผ่ เจียมๆครับผม ยอด ครับผมพี่น้องสำหรับครั้งนี้ก็เดี๋ยววันหลังให้มาเอาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าต้องรีบไปจ่ายตลาดพี่น้องก็สำหรับมื้อนี้ก็ได้ไปทั้งหมดห้าหังเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ เดี๋ยวก็วันหลังให้มาจัดอยู่หังนี่ <laughs> ว่าต้องรีบกลับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องหนุ่มจักรพรรดินะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับมันมานครับ